เปิดราคา ไอโฟน สิบห้า นะครับ วันนี้จากค่าย เอ ไอ เอส นะครับ หลังจากที่มีการขายไปแล้วกว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับ วันนี้เราพอจะพากันมาเช็คราคามือถือ iPhone สิบห้า นะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ ใครที่อยากรู้นะครับว่า เวลาที่ผู้ให้บริการขาย iPhone สิบห้า ผ่านไปแล้ว หนึ่ง สัปดาห์จะเป็นอย่างไร รอบนี้นะครับเราจะมาขอเริ่ม ต้นกันกันกับเครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ iPhone สิบห้า นะครับ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า กิกะไบต์นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชำระค่าบริการล่วงหน้านะครับ ศูนย์ บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันแปด อ่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ หรือ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับ หรือจะเป็นนะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พร้อมชำระนะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นนะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่า สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ หรือว่าจะเป็นการสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับชำระ ล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท ท่านผู้ชมก็จะสามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้มาที่ความจำนะครับ มาที่ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชำระค่าบริการล่วงหน้า ศูนย์ บาทนะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ หรือสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นสามพันสามร้อย นะครับ หรือจะเป็นการสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชำระ นะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสองพันสองร้อย นะครับ หรือจะเป็นการสมัครซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่น กับอีก เจ็ดร้อย บาทนะครับ หรือจะเป็นการสมัครซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ มาที่ความจำนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ชำระค่าบริการล่วงหน้า ศูนย์ บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สี่หมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ หรือสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สี่หมื่นสองพันสามร้อย สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชำระ ค่าบริการล่วงหน้านะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หรือสมัคร นะครับซื้อพร้อมโปรโมชั่นนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชำระล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือสมัครซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ หรือสมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่ะทีนี้เรามาที่ iPhone สิบห้า Plus กันบ้างนะครับ ไอโฟน สิบห้า Plus นะครับ มาที่ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ สามารถสมัครซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชำระค่าบริการล่วงหน้า ศูนย์ บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชำระ ค่าบริการล่วงหน้านะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการสมัครซื้อพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือสมัครซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่น กับอีก สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ iPhone สิบสี่ Plus นะครับ ต่อมา iPhone สิบสี่ Plus เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีจะมีความจำที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้า ศูนย์ บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชำระสามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่น ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ขอโทษทีนะครับ เป็นหวัดนิดนึง สมัครหรือซื้อพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับ iPhone อ่า สิบห้า Plus นะครับ ต่อมาก็จะเป็นความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ สมัครหรือซื้อพร้อมแพ็กเกจโปรโมชั่นราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ สำหรับ iPhone สิบห้า Plus ความจำที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับท่านผู้ชม ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า Pro และก็ ไอโฟน สิบห้า Pro Max นะครับ ท่านผู้ชมนะครับสามารถเข้าดูเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี